คักคักคัก สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบ่าวอั้ม พงศธร พันหล้อเด้อพี่น้อง มื้อนี้อ่อมปลาไหล นี่ จากคลิปที่แล้วที่ผมไปใส่เบ็ดมานะพี่น้อง มันก็ได้ปลาไหลอยู่ แต่ว่าผมลืมถ่าย ผมบ่ได้ถ่ายไว้ มันมาถืกยามมื้อเช้าปลาไหล ผมบ่ได้ถ่าย ก็เลยว่าได้ปลาไหลแซ่บๆ มาจัดการอ่อมกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาพี่น้อง อ่อมปลาไหลอยู่แล้วนะครับ เว้ย ได้ปลาไหลมาประมาณสามสี่ตัวครับ ตัวใหญ่เนี่ย ตัวน้อยเนี่ย สามตัว ได้สามตัว บ่ผิด ประมาณสามตัวนี่แหละ เดี๋ยวขั้นแรกจวดก่อน จวดครับพี่น้อง กินข้าวแซ่บ สดบางๆ ลืมบอกว่าผม <coughs> อ่อมใส่ผักไส่จักหน่อยหนึ่งครับ ผักไส่บ้านเฮาเอิ้นผักไส่ แต่ว่าเอิ้นบักมะระขี้นก เนี่ย โอ้ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง สุดยอด ภาคเหนือลำแต๊ๆ เนี่ย ลูกโดดพร้อม ตุ้มลูกโดดก่อน จ้ำแจ่วหน่อย นี่พี่น้อง ตุ้มลูกโดดนะ เนี่ย โอ้ ได้การ ได้การ ปลาไหลผมเอาเลาะกระดูกออกแล้วพี่น้อง สดเลย โอ้ ได้การ ได้การ โอ้ย เผ็ดฮ้อนได้การครับพี่น้องเอ้ย คือว่าบ่าวอั้มเจ้าสิว่ากินปลาไหลหยังคือบ่คายดูกสิว่าเนาะโทษทีครับผมเอากระดูกออกแล้วพี่น้องเนี่ย แบบปลาไหลญี่ปุ่นครับพี่น้อง ที่แรกว่าสิผัดเผ็ด อ่อมดีกว่าก็สิแซ่บ ใส่ผักใส่ขมนัวอำลำ โอ้ได้การได้การ จ้ำแจ่วบักพริกผงใส่น้ำ ยอดเลย คักคักคัก ใส่หอมผักชี มีตู้ ใบกะเพรา แล้วก็ ผักใส่ ขมอำลำ กินฮอดอ่อมหนูเด้เนาะ ขมอำลำดีเนี่ย ยอดยอด นี่เนี่ยพี่น้อง ปลาไหลผมเอากระดูกออกแล้วมันเป็นจริงครับนี่ เป็นจริงครับ ผมมีกระดูก ยำก็บ่ถือกระดูกหรอก เลาะกระดูกออกเลยเรียบร้อย โอ้ได้การได้การ เฮียย่อยสาสะเลยพี่น้อง บรรยากาศคือเก่าแล้วครับ ของเก่าที่เก่าเวลาใหม่ ซุ่มหมดบ่มีเรียกนี่เด้อ โอ้ โอ้ย เหี่ยย่อยแล้วละเข้าตา จังแม่นหลาย มันบ่มีเวียก ไปการพี่น้องเอ้ย ใส่ส่วนสดเลย ว้า เผ็ดฮ้อนดีครับ น้ำก็เหี่ยปากเหี่ยคาง โอ้ เป็นแขนได้พี่น้องบาดนะ ถืกลูกโดดเลยนะ ลูกโดดสีเขียว สุดยอด สุดยอด ลำแต๊ๆ โอ้ย นี่หน่อยซาๆ ตุ่มผักก่อน ว่าสิสดแต่ตีสิตุ่ม ลุยครับพี่น้อง ได้การ ได้การ เดี๋ยวคันผมไปหาได้ปลาไหลอีก เดี๋ยวผมมาผัดเผ็ดสู่เบิ่งพี่น้อง สูตรเก่านี่นะ สูตรเอากระดูกออก เพราะว่าผมเลาะกระดูกเป็นเนื้อครับ นะ เอา คำสุดท้ายอำลาพาจากพี่น้อง ตุ่มหมดเลย ลุยครับ ขมผักใส่จนคำสุดท้ายเลย ในการนี้พี่น้องเออ โอ้เฮียหน่อยเลยนะ เฮียแตกพักๆเลยพี่น้อง เอา แซ่บได้การพี่น้องเอ้ย อ่อมปลาไหลไร้กระดูกนะครับ ส่วนใครอยากเห็นวิธีที่ผม แล่เอากระดูกออกนะ คอมเมนต์มาเลยพี่น้องเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่ง หรือผู้ใดว่าเชื่อก็ซื้อปลาไหลมาผมเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> เอาครับ อ่อมปลาไหลไร้กระดูก คลิปนี้ผมบ่าวอั้ม พงศธร พันหล้อ ขอฝากไว้ที่นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ ในการให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ โอ้ย สุดยอด ฝีมือเจ้าของกินเองแซ่บเอง